สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว Garena Free Fire ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ในช่อง BBME Channel นะครับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปเกลือกับผมอีกเช่นเคยนะครับตอนนี้ผมมีเพชรอยู่ 597 เพชรนั่นเองนะครับ ใครที่อยากเห็นความเกลือของผมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเปิดกล่องกันเลยดีกว่านะครับเป็นกล่องอะไรเราไปดูกันเลยดีกว่าครับอย่างแรกครับ กดไปที่ร้านค้าแล้วกดไปที่กล่องนั่นเองครับ นี่ กล่องนี้นะเป็นกล่องชุดเซ็ตของตัวผู้หญิงเลยนะครับ ไม่มีของผู้ชายเลยนะ ซึ่งผมแบบไม่ค่อยเล่นตัวผู้หญิงไงผมก็เลยไม่ต้องการนะ แต่ผมอยากได้แค่อย่างเดียวนะครับ นั่นก็คือท่าเต้นอันนี้นะครับ ผมยังไม่มีเลยนะครับ ซึ่งมัน ขายแค่ 20 เหรียญเท่านั้นนะผมว่าแบบมันน่าจะคุ้มอะนะ เราลองไปจัดอีกสัก1กล่องเลยดีกว่า ลองก่อนนะครับ1กล่อง เปิดปุ๊บเปิดเลยครับผม โอเคนะครับ ได้1ชิ้นส่วนนะ ไป10กล่องเลยดีกว่าครับ โอเค มีคูปองลดไหมเนี่ย ไม่มีนะครับ กดไปเลยครับ ได้อะไรหรือเปล่า โอเคครับ โอ้โห เกลือนะครับ10กล่องของเราหมดไป250เพชรแบบ รวดเร็วนะครับจะเปิดทีละ2กล่องแล้วกันเพื่อแบบอาจจะไม่เกลือ50เพชรนะครับ ไป โอเคนะครับ อีก2กล่อง โอเคนะครับ ก็ยังเกลือเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้เราได้อีกประมาณกี่กล่องเนี่ย อีก9กล่องหรือเปล่า ไหนเรามีเพชรเหลือเท่าไหร่เนี่ย222เพชรนะครับเป็นเลขที่สวยมากนะแต่เราได้ประมาณสัก8กล่องนะครับ8กล่องสุดท้ายเราไปสุ่มกันเลยดีกว่าครับโอเค โอเคครับ แล้วชุดนี้ผมมีแล้วนะ เฮ้ยไม่คนละชุดกันนี่หว่าชุดนี้ผมยังไม่มีนะโอเคครับดูดิว่าเราแลกได้หรือยัง29เหรียญมันมีอยู่29นะครับเราจะไปทำการแลกเลยดีกว่านะครับสำหรับท่าเต้นนี้ผมว่าแบบมันออกแบบน่ารักออกกวนๆหน่อยอ่ะผมเลยแบบอยากแลกนะหมดไปอย่างง่ายดายนะสำหรับเพชร597เพชรหรือเปล่าครับไม่จำไม่ได้เหมือนกันนะแต่ก็หมดไป500กว่าเพชรแล้วนะ เผื่อได้ประมาณ20กล่องหรือเปล่าถึงหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ นี่นะผมจะสวมใส่ เลยนะครับ เรามาลองดูท่าเต้นดีกว่า โอเคลองดูท่าเต้นเลย นี่นะครับเป็นการหมุนมือนะโหซึ่งแบบโคตรกวนกวนแบบออกน่ารักอะมีแบบสายองสายเอวด้วยนะ <laughs> ใครที่มีท่าเต้นนี้แล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ และผมก็มีกิจกรรมดีนะครับสำหรับคนที่ดูจนจบนะครับใครอยากให้ผมแจกเพชรนะครับ ก็อย่าลืม กดไลค์คลิปนี้ให้ถึง10ไลค์พอนะผมขอแค่10ไลค์นะครับ ผมจะมาทำการแจกเพชรกันเลยนะครับ หรือว่าแจกกล่องที่ผมสุ่มไปเมื่อกี้10กล่องนั่นเองนะครับ ใครที่อยาก ได้เพชรหรืออยากได้กล่องนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรแล้ว ผมก็แบบมาเปิดความเกลือให้ทุกคนดูนะความเกลือผมก็แบบ จริงๆอ่ะโอเคนะครับ ใครหมดไปเท่าไหร่ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้ถึง10ไลค์นะครับ ผมจะทำการแจกเพชรกันเลยดีกว่าครับ แล้วมาทำการกิจกรรมตอบคำถามแจกเพชรอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย